สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กันในเกม Five Nights at Freddy's นะครับ เป็นภาค 4 นะครับ จากที่เมื่อปีก่อนนะครับ ผมเล่น Doctor Slender นะครับ ปีนี้วันฮาโลวีนนะครับ ผมก็ต้องมาเล่นเกมแนวสยองขวัญอีกแล้ว <laughs> ซึ่งไม่อยากเล่นเลย แต่ก็ต้องเล่นนะครับ เพราะมีแฟนๆ request ขอมานะครับ ก็เสียงเกมดังไปหรือเปล่าเนี่ยคงไม่ดังหรอกนะ เพราะเราต้องฟังเสียงลมหายใจมันด้วย อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า นะครับ นี่คืนที่1นะครับ เวลาเที่ยงคืน เราว่าต้องอยู่กันไปถึง6โมงเช้านะครับ มันจะรอดชีวิตนะครับ อันนี้ส่องที่เตียงได้เหรอ อ๋อ ถ้ากดตรงนี้จะกลับไปที่เตียงได้ ส่องที่เตียง อ๋อ ไม่มี มีตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักตัวหนึ่ง หมีเล่นหวย เฮ้ย ไม่ใช่ อย่าพวนนะครับ แม่งเสียงระฆังตีหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งดัง <laughs> น่ากลัวสยองขวัญ ถ้าเรา double tap ที่ประตูมันก็จะไปที่ประตู อ๋อ กดปิดได้ด้วย นี่ผมเล่นก็ไม่ค่อยเป็นนะ นี่ยังงงๆอยู่เหมือนกัน อย่าโผล่อะไรมาตอนนี้นะ ไม่หรอกมันจะไปโผล่ตอนตีสองตีสามนะครับ ใกล้ๆเช้า เขาว่ากันว่าให้ต้องฟังเสียงลมหายใจนะครับ แล้วก็หมั่นส่องที่เตียงอยู่บ่อยๆนะครับ โอเค ไม่มีอะไร ยังไม่มี ไม่ใช่ไม่มี ทำไมบรรยากาศมันวังเวงเงียบๆผิดปกติวะ เงียบฉี่แล้ว ตอนนี้ตีหนึ่งแล้ว โอ้โห เวลาผ่านไปเร็วมาก ตรงไหน ตรงไหน โคสดอ ปิดอยู่เนี่ย เหมือนเสียงมันมาทางนี้นะ หรือมาทางไหน เฮ้ย ข้างนอกฝนตก หรือไงเนี่ย ได้ยินเสียงซ่าซ่า เฮ้ย กลับไปที่เดิมดีกว่าไหมเนี่ย กลับไปที่เดิมดีกว่านะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ บรรยากาศตรงบริเวณนี้ หันกลับไปที่เตียงมีอะไรไหม ฝันร้ายไม่มี อุ้ยโชคดี เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งมานะ มีเสียงลมหายใจตรงไหนไหม กูส่องอยู่เนี่ย <laughs> ตีสองแล้ว ชิบหาย ตีหนึ่งลมพัด ตีสองมาหอน ตีสามผีออก เฮ้ย ผีหมี มึงมาทางประตูไหนเนี่ย มึงมาทางประตูไหน กูส่องอยู่ ทุกประตูเลย ข้างนอกเหมือนฝนตกนะครับ ฝนตกแหละข้างนอก กูไปที่ประตูนี้กว่ามันไม่ค่อยน่าไว้ใจ Close door ข้างนอกฝนตกจริงๆด้วยนะครับ ตีสองแล้ว ตีสอง โอเค กลับไปที่เดิมนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ โอ้ย ตีสามแล้ว ตีสามผีออก ตีหนึ่งลมพัด ตีสองหมาหอน ตีสามผีออกเฮ้ย มันจะมีอะไรไหมเนี่ย หันหลังกลับไปที่เตียง ส่องดูเว้ย ไอ้เหี้ย เห็นแล้ว สองตัวนะครับเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมคงเห็นใช่ไหมครับ ไอหมีบ้าสองตัวเฮ้ยมันเข้ามาตั้งตอนไหนวะ เฮ้ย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  ตีสามแล้ว ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ กูไม่หันแล้ว หันไปที่เตียงเห็นเป็นสองตัว นี่กูส่องอยู่ <laughs> ส่องอยู่ ส่องอยู่ เออ เอาดิ ถ้าโผล่มากูก็เห็น เห็นแล้วไงต่อ เห็นแล้วกูก็กลัวดิ เอาละครับ เราส่องอยู่นะครับ ตอนนี้ คุณผู้ชมคงจะตาลายหน่อยนะครับ แต่ก็ต้องส่องครับ ไม่งั้นมันโผล่มาแน่ ตีสามแล้วขอให้เป็นตีสี่เร็วๆ เร็วๆ อย่างด่วนๆ เสียงลมหายใจ มันมีแต่เสียงฝนน่ะ เสียงลมหายใจไม่มีเลย ไม่มีนะครับ ไม่มีเสียงลมหายใจว่ะ มี เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไร อะไรกระพริบกระพริบ ตีสี่แล้ว โอ้โห ไปได้ด้วยดี ไปได้ด้วยดีเว้ย กูไม่หันหลัง <laughs> เมื่อกี้นี้มีสองตัว อยู่บนเตียง โอ้ย ขอให้อย่าเจออะไรเลย ขอเถอะ อาจจะเป็นฮาโลวีนปีแรกที่ผมไม่ถูกผีหลอกนะครับ เห็นเขาว่ากันว่าให้ส่องที่ประตูบ่อยๆ และอย่าไปเกาะอยู่ตรงประตูนะครับ ถ้าเกาะก็อย่าไปเปิดนะครับ ไปที่ประตู ปิดประตู เสียงเคาะอะไรวะ ก๊อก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  ตีสี่แล้ว อะไรกระพริบกระพริบ ไม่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 นะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่ไม่ อย่านะ ตีห้า อุ้ย จะเช้าแล้ว จะเช้าแล้ว เดชะบุญ โอ้โห เราจะไม่ถูกหลอกไหมเนี่ย กลับไปที่เดิมดีกว่า เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง แต่ละทิศแต่ละทาง เราไม่หันไปที่เตียงนะครับ เพราะเมื่อกี้เราก็หันไปเราเจออีหมีป้าสองตัวเลยครับ อีหมีผี จะ6 โมงเช้าไหมเนี่ย กูขอ <laughs> ขอเถอะ พระเจ้า ปีนี้อาจจะไม่ถูกผีหลอก Close door อย่าเอาไฟฉายส่องนะครับ เพราะเราก็ไม่แน่ใจ เพราะมันใกล้เช้าแล้ว รอให้6 โมงแล้วเราก็ชนะโดยที่ไม่ถูกอะไรหลอกนะครับ ก็จะเทพอย่างแท้จริงนะครับ ปิดประตู ปิดประตู เดี๋ยวฝั่งนี้ก็ปิด ไอ้บ้ามึงจะโผล่มาทำอะไรเล่า เวรกูคิดว่ากูจะพ้นแล้วโอ้ไอ้บ้าเอ้ย โอ้หัวใจจะวายแม่งตี 5เกือบจะพ้นแล้วนะครับโอ้โหแม่งโผล่มาเต็มจอเลยกูผมปิดอยู่เมื่อกี้นี้ เวน โอ้ย นี่สรุปกูผมต้องเล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย นี่เมื่อกี้เนี่ยตี 5แล้วนี่เราต้องเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วถ้าเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนผมไม่เอานะ บอกเลยนะครับเรากด continue ไปแล้วเมื่อกี้นี้ ไม่เอานะผมไม่เริ่มเล่นนะ เริ่มแต่เที่ยงคืนจ้างให้ก็ไม่เอาอ่ะโอ้โหไอ้บ้า โอ้โห ให้เริ่มแต่เที่ยงคืนใหม่เหรอ เฮ้ยเอาวะอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งคนอย่างผม ไม่แน่จริงไม่เข็ดครับ ไม่แรงจริงไม่เข็ดนะครับ อีกครั้งหนึ่งเสียงระฆังเที่ยงคืนดังแล้ว เมื่อกี้นี้เห็นหน้ามาแล้ว <laughs> อีหมีบ้า ครั้งนี้กูไม่พลาดแน่ ต้องฟังเสียงนะครับแต่มันเข้ามาตอนไหนวะเราไม่รู้เลยอ่ะ เอาล่ะผมจะไม่ไปที่ประตูละ ผมจะส่องอย่างนี้ล่ะ ทั้งคืนเลยนะครับ ถ้าไปที่ประตูเนี่ยเรา double tap ไปที่ประตูมันแล้วมันเจอดีนะครับเจออีหมีรออยู่นะครับ ถ้า flashlight เราส่องไม่เจออะไรนะครับ อีหมีมันอยู่ตรงประตูเมื่อกี้นี้ใช่ป่ะเพราะเราไปที่ประตูแล้วมันถูกมันโผล่หัวมา flashlight ส่องไม่มีอะไร โอเคประตูฝั่งขวามือไม่มีก็เหลือสุดท้ายประตูฝั่งซ้ายมือ อีบ้าเอ้ยแม่งตกใจชิบ <laughs> เมื่อกี้นี้โผล่มาซะโห โอเคเราจะไม่ทำอะไรครับตอนนี้ตี 1แล้วนะครับ หันหลังกลับไปที่เตียงส่องดู เห็นหมีตัวหนึ่ง หมีกำลังเล่นหวยอยู่นะครับอยู่บนเตียง อีหมีหอยเมื่อกี้นี้มันโผล่มาโหแม่งอย่างหลอนนะครับโหรู้แล้วว่าทำไมถึงมีคนบอกว่าถ้าเล่นเกมนี้จะเกลียดตุ๊กตาหมีเรียกว่าเอาทิ้งจากเตียงหมดเลย <laughs> รู้แล้วนะครับ โอเคเราจะไม่ไปที่ประตูนะครับเราจะเปลี่ยนแนวการเล่นเราจะส่องเนี้ยทั้งคืนนะครับ ให้รู้ไว้ว่าแม่งมันจะแทรกประตูมาแล้วโผล่ให้เราเห็นเอาดิถ้าโผล่มานี่ผมหยุดเล่นเลยนะ <laughs> ไม่เล่นแล้ว โอ้โห ภาวนาภาวนาให้ผ่านไปได้ด้วยดี ส่องวนไปวนมาอย่างเงี้ยดูดิ ตี 2แล้วอุ้ยผ่านเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อกี้นี้เราไปซุกอยู่ตรงประตูเราปิดประตูแล้วนี่เราจำได้แล้วมันมาทางไหนอะ หรือผมฟังเสียงลมหายใจผิดฝั่งวะ แต่ผมไม่กล้าเสียบหูฟังนะถ้าเสียบหูฟังนี่ผมคงหัวใจวายตาย <laughs> จ้างให้ก็ไม่เอานะครับ แล้วก็จะไม่หันไปที่เตียงอีกแล้วนะครับ เราจะอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้ได้ยินไหม เสียงฝนตกนะครับ ข้างนอกฝนตกกัน ส่องไปส่องมาเฮ้ยเสียงอะไรร้องวะ ฮู้ฮู้ฮู้ เห็นแล้วแวบแวบแวบเมื่อกี้นี้เสียงแบบฮู้ฮู้ฮู้ เราต้องดูนะครับตรงไหนประตูสั่นเราต้องรีบไปปิดนะครับ ส่องเงี้ยส่องไปเรื่อยๆนะครับ ตี 2แล้ว ประตูสั่นตรงไหนตรงไหนประตูสั่น ยังไม่มีนะครับ ต้องหมั่นสังเกตครับมันสามารถเข้ามาได้3ประตูว่ะ ตาลายหน่อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยเสียง ตรงไหนตรงไหน นี่ก็ตี 3นะครับ ตี 3ผีออก เมื่อกี้ถูกหลอกตอนตี 5โอ้ยโอ้ยตรงไหนตรงไหน แม่ง อย่าโผล่มาแบบเมื่อกี้นี้กูตกใจนะเฮ้ยอะไรอะไรกระพริบกระพริบอะไรกระพริบอะไรกระพริบ หรือมันอยู่ข้างหลังเราวะเฮ้ยแต่ก็ไม่มีทางอ่ะ เฮ้ยกระพริบอีกแล้วกระพริบอีกแล้ว ผมส่องอยู่เนี่ยกระพริบอีก ตี 4โอ้ชิบหาย ข้างหลังเราไม่หัน ไม่หันไม่หัน อย่าหันอย่าหันอย่าหันไม่หันกูไม่หัน กูรู้ที่ตรงเตียงมันต้องมีอะไรแน่ๆรู้สึกพลังงานบางอย่างเริ่มมาแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่หันไม่หันเฮ้ยกระพริบเฮ้ยอะไรกระพริบอย่าอย่าอย่ากระพริบ อย่ากระพริบเราส่องอยู่เราส่องอยู่ไฟจะดับเหรออย่าอย่า นายอย่า <laughs> เรารู้เรารู้หรืออย่าอย่าอย่าเข้ามา ส่องอยู่ส่องทุกประตู ประตูไหนแปลกๆเราจะเข้าไปปิดถ้าทันนะ แต่ผมว่าไม่ทันไม่ทันโดนหลอกอีกแน่เลยโดนอีกชัวร์ ข้างนอกเสียงฝนตกอ่ะทำให้ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ เสียงฝนตกในเกมครับอยู่ดีกระพริบกระพริบลูกเดียวเอากระพริบ กระพริบอย่างเดียวเลยกระพริบ อะไรของมึงกันนักกันหนา อย่าโผล่มานะเว้ยตี 5แล้วที่เมื่อกี้นี้เราโดนหลอก ส่องทุกประตู ส่องทุกประตู ก็ตี 5แหละที่เมื่อกี้นี้เราโดนหลอกนะเฮ้ยไอ้บ้ามาอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งคิดว่าจะพ้นแล้วอ่ะ โอ้ย อีหมีหอย ไม่เอาละ <laughs> งานนี้เลิกครับเป็นเลิกไม่เอาครับพอละ <laughs> เล่นกันพอกระชุ่มกระชวยนะครับ วันฮาโลวีนนะครับ ก็เพียงแต่มาเล่นให้ดูนะครับว่าหน้าตาของอีหมีหอยเป็นยังไงนะครับก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคราวต่อไปนะครับสวัสดีครับผม